จะราดจะแยกบอกได้เลยจะราดจะแยกบอกได้เลย มา ใครอยากได้มาเลยค่ะ ใครอยากได้มาเลยค่ะ ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าทอดกันใหม่ๆขายกันไม่ทันแล้ว มาเลยค่ะมาเลยลูกค้าจ๋าของแท้จากบุรีรัมย์จ๋าไม่แวะไม่ได้แล้วนาทีนี้ แวะก่อนอร่อยก่อนจ้าแวะก่อนอร่อยก่อนนะจ๊ะลูกชิ้นยืนกินของแท้จากบุรีรัมย์
แวะดูก่อนได้เลยนะคะแวะเข้ามาดูก่อนค่ะแว่นเด็กมีนะคะแว่นกันแดดกันลม
จะราดน้ำจิ้มแยกน้ำจิ้มบอกได้นะคะ
หยิบแก้วส่งมา
จะราดน้ำจิ้มแยกน้ำจิ้มบอกได้เลยค่ะ ของเราเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดสูตรพริกเผานะจ๊ะของแท้จากบุรีรัมย์ ดูได้เลยคุณพี่จ๋าแวะได้แวะเลยนะของอร่อยของดีจากบุรีรัมย์วันนี้ยกมาไว้กันที่งานองค์พระปฐมเจดีย์แล้วค่ะ ชาวนครปฐมทุกท่านและทุกท่านที่อยู่ในงานองค์พระได้อร่อยแน่นอนของแท้การันตี ของแท้การันตีเลยค่ะลูกค้าจ๋า น้ำจิ้มสูตรเด็ดสูตรพริกเผาหาทานยากมากๆแต่วันนี้ยกจากบุรีรัมย์มาไว้กันที่นี่เลย ใครไม่ได้แวะมาบอกเลยว่าเดินกลับมาอีกทีเดี๋ยวหมดก่อนนะ ทอดกันใหม่ๆร้อนๆค่ะทอดกันใหม่ๆร้อนๆ ใครอยากจะลิ้มลองความอร่อยนะคะที่ลิซ่าชอบนะคะนี่เลยค่ะลูกชิ้นยืนกินนะคะ ของแท้แน่นอนจากบุรีรัมย์นะคะแล้วก็น้ำจิ้มของเราเป็นสูตรเด็ดสูตรพริกเผาใครไม่เคยทานไม่เคยลองวันนี้ลองได้เลย งานองค์พระเรายกกันมาไว้แล้วนะคะยกจากบุรีรัมย์มาไว้ที่นี่จะซื้อแบบร้อนๆทานเลยก็ได้หรือจะซื้อแบบกลับไปทอดเองเราก็มีแถมน้ำจิ้มให้ด้วย ใครชอบแบบไหนบอกได้ค่ะใครชอบแบบไหนอยากได้แบบราดน้ำจิ้มแยกน้ำจิ้มแจ้งได้เลย สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะจ๊ะอยู่กันที่งานองค์พระ3 วันสุดท้ายแล้ว ใครชอบกินลูกชิ้นนะจ๊ะวันนี้แวะได้เลยลูกชิ้นยืนกินจากบุรีรัมย์ไม่แท้ไม่ขาย วันนี้นะคะเรามีให้ลูกค้าได้อร่อยกันแบบร้อนๆร้อนๆเลยจ้ะวันนี้น้ำจิ้มของเรานะคะเป็นสูตรเด็ดเป็นสูตรเด็ดจ้ะสูตรเด็ดนะคะที่เป็นสูตรพริกเผา มาเลยจ้ามาเลยจ้าคุณพี่จ๋าเร็วเลยไวเลย ใครยังไม่เคยได้ลิ้มลองความอร่อยกับลูกชิ้นยืนกินจากบุรีรัมย์วันนี้ส่งตรงมาเลยจ้า ส่งตรงจากบุรีรัมย์มาไว้กันที่นี่แล้วนะจ๊ะ ใครอยากทานนะจ๊ะลูกค้าจ๋า แวะมาได้เลย